สบายดีท่านผู้ชมทุกคนเนาะสบายดีชาวซปีทั้งหลายเนาะอันในมือน,นี้เนะาะจะมาแนะนำหรือว่าจะมาบอกวิธีการซื้อของจากต่างประเทศด้วยแอป B7 เซนเนาะหรือว่าซื้อของจากแอป La z a ร a าจากแอปซ o p ป e แอป a l i b บ b บหรือแอปอื่นๆที่เขาขายของด้วยแอป B7 ซหรือว่าจ่ายด้วยแอป B7 ซของเฮาว่าจะเป็นบัญชี B7 ซีโดยตรงเลยหรือว่าบัญชีวันแค t โทที่เฮาเคยสนสมัครไปนั่นเนาะการสมารถใส่สั่งซื้อได้คือกันเะนาะ อาศัยเหตุที่เข้ามาส้อนมาบอกวิธีการสื่อแอปด้วยออสื่อของ้วยแอ,ปอบปีวันนี่เนาะก็เสื่อว่าหลายคนต้องมีปัญหาในการสื่อของและที่สําคัญอีกอย่างหนึ่งเนาะที่เขาหลีกเลี่ยงบ่ได้ถ้าว่าเขาบ่ได้สั่งซื้อโดยตัวเองเขาให้ผู้อื่นสั่งซื้อให้มือที่สามบ่หรือว่าจะเป็นคนหับสื่อเครื่องให้เขานะเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาหลีกเลี่ยงบ่ได้คือเขาต้องเสียค่าค่ากระเจ้าอันสื้อให้หรือว่าค่ากระเจ้าจ่ายเงินใ้เขา้า ปกติแล้วเวาเขาจะสื to well ่อของจากต่างประเทศเนาะเขาจะยกตัวอย่างเป็นแอปลาซาดานี่แอปลาซาดานี่มันเป็นของไทยฉะนั้นถ้าสื่อของมันต้องเป็นของไทยฉะนั้นเวลาเขาจ่ายเขาก็ต้องจ่ายเป็นบัญชีไทยจ่ายเป็นเงินบาทเนาะฉะนั้นถ้าเขาบ่มีเงินบัญชีเงินบาทจ่ายเขาก็จ่ายบ่ได้ฉะนั้นเขาก็ต้องพึ่งคนอื่นหรือว่าพึ่งห่านพึ่งคนที่เขารับสื่อของสื่อผ่านแอปนี้แอปนั้นเนาะที่เขาเคยที่เขาเคยประกาศตามในเฟซบุ๊กอย่างต่างๆเนาะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนาะที่เขาต้องหูเนาะ เชือว่าหลายๆคนยังงโบโหเว,วลาเขาจะซื้อของจากต่างประเทศนั่นเขาให้คนอื่นใจ่ายให้แต่จะหูบอคนที่จะจ่ายให้เขาเขาคิดเขาคิดข่าโอนนั่นบางเถื่อนี่ข่าโอนนั่นมันร้ายกลัวาข่าซีนขา่าเนาะหลายๆคนอาจจะฟังแล้วยังบอกเข้าใจอาจจะได้เบิ่ตัวอย่างอันนี้คลิปนี้เขาอาจจะยาวหน่อยหนึ่งเนะาะเพราะว่าเขาจะอธิบายให้เข้าใจเนาะให้มันลยดเนาะเออยยกตัวอย่ยางกขอจะ่ยกตัวอย่ยางซ้องหันเนาะ คนที่ฮับซื้อซื้อเครื่องจากต่างประเทศหรือว่าฮับจ่ายสัมภาระต่างประเทศให้จเจ้าเบิกเนาะล้านอ่าล้านที่หนึ่งตัวเทิบนี่เนาะอันนี้ค่าโอนเขาเห็นบะ่อันนี้เขาคิดอยู่ที่เนาะห้าบาทห้าบาทหาาท้หาสี่พันบาทเนาะค่าโอนของเขาเจ้าเนี่ยเขาไล่อยู่สี่สิบบาทโอเคถ้าว่าจะซื้อของสาบาทฉะนั้นเจ้าก็ต้องจ่ายจ่ายค่าคุณที่เขาโอนให้เขาสี่สิบบาทบวกเป็นหกสิบบาทสรุปว่า ค่าค่าโอนหันมาหลายกว่าค่าของถ้าว่าเจ้าซื่อหลายอย่างเซ็น4,000บาทเจ้าจ่ายให้เขา40,000เออ440บาทมันก็คุ้มเนาะแต่บางเครื่องบางของที่เจ้าสั่งซื้อหันมันหน่อยมันลอยบาทช่องลอยบาทฉะนั้นเจ้าก็ต้องมาจ่ายทุกทุกอย่างเท่าไร40บาทเนาะเมื่อก่อนคอยเขาใจพิษคอยคอยสั่งคอยให้คนอื่นโอนเงินห้คอยไปเลือกแอปไปเลือกของในแอปลาซาดามาเขาบอกว่าส่งลิงก์ให้เขาคอยก็เลยไปบวกเงินในทุกๆลิงก์หัน บวกกันแหลวเป็นอยู่ประมาณ4 0 0พบาท4 0 0พกว่าบาทเนาะคอยคิดว่าคอยตรงใจแกแต่อัน40บาทนะนี่ที่จริงหันบ่บ่แมนนั่นนั่นคือว่าทุกลิงทุกลิงเพราะว่าในคองที่เขาเสื่อมมันบบแมนหานเดียวกันก้าใจเนาะนึกออกมัมันบ่แมนหานเดียวกันฉะนั้นเวลาเขาโอนให้เขาเขาก็ต้องโอนให้โอนให้ตามแต่ละอย่างฉะนั้นในแต่ละอย่างเขาก็ต้องเบิกว่าบ่ว่าจะเป็นหาบาทขึ้นไปหาหาสี่พันบาทเขาก็ต้องจ่ายให้เขาทุกๆครั้ง บัได้ไม้ว่าให้มันร่วมร่วมเมื่อทุกอย่างแล้วเจ้ามาจ่ายบาทเดียวบัได้ไม้เท่านั้นถาว่าในชิ้นค่าที่เจ้าซื้อจะซื้ออย่างเดียวเป็นหานเดียวเนาะเขาจ่ายไปบาทเดียวเขากจะจล่แบบอย่างเศสี่พันเขากจะไล่อยู่ชีสี่สิบบาทแต่ถาว่าอยู่ในสี่พันที่เจ้าสั่งซื้อไปนั้นมันมีหลายอย่างบวกกันและแต่ละอย่างมันบเม่นหานเดียวกันเขาต้องสํหรับสาหรับแต่ละหานฉะนั้นเขาก็จะไล่ตามตามที่เขาเคลียร์มาในนี้เนาะสี่พันหนึ่งหนึ่งกับห้าหกพันตุลุมนี้ก็ เท่าหกสิบาทหรือว่าหกพันฮะแปดพันก็คือว่าแปดสิบาทอะไรตามนะั้นชวนห้านที่สองเนาะห้านที่สองก็คือสิบบาทฮะสองพันบาทค่าโอนสี่สิบาทคือกันแต่ว่าเขาจะโหวกเงินตัวนี้หน่อยกว่าเนาะยสองพันบาทฮะห้าพันห้าหกพันค่าโอนหกสิบเนาะตามนี่เนาะเอาเปิดหลายคนเข้าใจแล้บอันนี้ถ้าเข้าใจแล้วถ้าจะบอกอยากเสียค่าโอนเนาะอันนี้เฉพาะค่าโอนนะก็เขาเขาอยากพนันอะไรอะไรอ่ะค่าขนส่งเนาะค่าขนส่งมัน,น,นมนี สองขั้นตอนอยู่ในประเทศไทยอีกอย่างหนึ่งแล้วมาบวกอยู่ในประเทศลาวอีกอย่างหนึ่งอาจจะขอจะอธิบายในคลิปเนาะขนาดในคลิปนี้เขาบอกเลยว่าอาจจะยาวแต่เจ้าเบิ่งแล้วจะได้ประโยชน์สำหรับคนที่จะสื่อของออนไลน์เนาะหลังจากเขาหูแล้ว่าโอนนนี่ถ้าว่าเจ้าอยากจะเลือกใส่เจ้าก็ต้องเข้าใจตามที่คอยบอกแต่ในคลิปนี้คอยจะบอกแนะนําเพราะว่าคอยเอาใช่ตุที่คอยเอามาบอกนี่ก็คือคอยเอามาเอามาอธิบายให้พวกเจ้าหูว่า่า่าโอนเขาไหลแบบนี้เนาะ มันก็เลยเป็นปัญหาสําหรับเฮาฉะนั้นเฮาจะบุเลือกใส่ฉะนั้นเฮาจะมาเลือกใส่ fb เซียวสื่อเองโอนเองเนาะแต่ขาคนช่งเดียวว่ากันทีหลังเนาะก็ดอน,อนเมื่อเลยเขาจะสื่อเครื่องออนไลน์เขาก็ต้องคูยจักสินค้าเขาก่อนว่าเขาจะสื่ออย่างเนาะอ่าก่อ็ดูออเมื่อเลยเขาจะเข้าไปในแอป lazada ถามว่าจะใช้แอป shopee หรือว่าแอป alibaba ก็ใช้คล้ายๆกันเนานะการเลือกสินค้าเนาะคอยบอกก่อนถามว่าพี่ที่ยังบ่เคยเลือกจักเทื่อนาะคอยจะเฮ็ดให้เิตัวอย่างเนาะ ใหนขอมาค้นหาในของเจ้าเนาะในเรื่องของเจ้าอาจจะจะเจาอันมันได้เกิดมาแล้วก็เลือกเข้าไปเนาะการเลือกสินค้าเผื่อพิธียังบ่งหูดเดียวจะมีอันดรามา่ามีปัญหาคือกับในคลิปที่เขาออกข่าวว่าไปซื้อมุงซื้อมุงมากคิดจะเอามานอนกับแฟนแต่กับมาเป็นมุงกระตุนมุงมูมากาไก่เนาะนอนพ่ได้ฉะนั้นในคลิปนี้เจ้าจใหญ่มันเกิดปัญหานั่นกับเจ้าเนาะให้เจ้าเลื่อนหาสินค้าของเจ้าแล้ว ไอเจ้มาเบิกมันจะมีเชงคาในนี้เนาะมันจะมีคำว่าหาตกูลสีหรือว่าออย่งต่างๆมันจะมีอยู่ในนี้รายละเอียดเขียนเข้าไปมันก็จะมีให้เลือกสีเลือกขนาดถ้าว่าเป็นเครื่องที่มันมีเบอร์มีอันขนาดมันก็จะมีให้เลือกถ้าว่าเป็นเสียผ้ามันก็จะมีเอลโขนาดของเจ้าขนาดเอ็มขนาดเอกรขนาดยังเลือกเอาเนาะแล้วก็แต่คนนี้มันก็มีเป็นสีเขาก็เลือกสีได้อกจจะมากสีมันก็จะบอกสีทองโกลซ Samsung บวกนี่เนาะ เราจะเอาสีดำก็เลยตัวนี้แล้วก็เลือกจํานวนเราจะเอาจากอันเนาะเอาอันเดียวจะก,ก็เลือกอันหนึ่งมันจะมาเอาตัวถ้าเอาสองจะก,ก็คลิกเพิ่มขึ้นมาเลยพอมาเอาเดียวก็เอาหนึ่งลบลงมาเดือนหนึ่งแล้วก็คลิกเพิ่มเพิ่มไปที่รูปเข็มเนาะหรือว่าคลิกซื้อเลยก็ได้เนาะแต่นี้เขาจะเพิ่มไปที่รูปเข็นก่อนนะเราจะซื้อบาดเดียวโอเคเพิ่มแล้วก็หาอีกบานี้หาสินค้าที่เราจะซื้อเนาะ หลังจากจะเลือกสินค้าแล้วแต่ว่าจะเลือกมาแล้วเนาะหรือว่าจะเลือกแล้วจะเมาคลิี้ก็วาในรถเคสนี้เลยเนาะวลาจะจะสั่งซื้อมันก็จะมีรายการสินค้าที่เขาเลือกมาเนาะมันก็จะเดินมาในนี้เนาะเลาจะมากวนเบิงอีกเ่อคกามแหนใจว่าเจ้าจะเอามีจักอย่างจักอย่างเดี๋ยวมาเล่งเบิงเนาะมันมีจำนวนเท่าไหรเนาะอันนี้มันมีหนึ่งอันนี้มันมีสองลบลงมาเพราะว่าเขาคลิกผิดเนาะ ันน,นี้มันจะบอกเบิงที่ขนาดอย่างสินตัวนี้เนาะมันจะบอกว่าอย่างเขาจะซื้อ,อยาเทียมอยู่อย่างเนาะยาเทียมปูพืนน้นะติดผนังหรือางานอีเวนต์ต่างๆเนาะแต่งสวนอย่างนหนึ่งเซนติเมตรเนาะความหนาของมันคือหนึ่งเซนติเมตรและขนาดหนึ่งคูณหาแสดงว่ากวง m, างหนึ่งเมตรยาวหาเมตรเนาะจะต้องเบิงละเอียดดีๆนะเบิงอันหน่วยมันเป็นอีอย่างอย่าให้มันเป็นอัน มินหรือว่าเป็นเซนติเมตรหรือว่าเป็นเมตรเนาะจะต้องเบิงดีดีถ้าจะซื้อพิดพาดเนะี่ยของของเจ้ามันอาจจะบ่บวมีประโยชน์กับเจ้าเนาะฉะนั้นเบิงดีๆหลังจากเจ้าเลือกเรียบร้อยแล้วเนาะหูจักแล้วว่าสินข่าของเจ้าจะเลือกเป็ดทุกอย่างแล้วเนานะบ้านี้ก่อนอื่นเมื่อเลยเฮาต้องหูก่อนว่าจำนวนเงินแถวจะซื้อไปมันถึกเท่าไรพอเฮาจะได้ไปเติมเงินให้มันถึกเนาะถ้าว่าเติมพิษก็มีผลบ่มากกว่าบ่มมีผลยังดอกแต่ว่าเผื่อความแน่นอนเนาะ เาก็เลือกสินค้าทุกอย่างสินค้าที่เขาจะซือนะ้อเนาะเลือกทุกอย่างนะมันก็จะโชวมมาในรุ่มนี้นบอกว่ารวมยอดอในรวมยอดนี้มันก็คือมันบวกทั้งขาจัดส่งนำเนาะมันจะรวมมาในนี้เนาะ,ะรวมยอดคือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเก้าร้อยเก้าสิบสามอันนี้คือรวมทั้งขาสินค้าแล้วก็ขาจัดส่งเฉพาะในประเทศไทยเนาะในส่วนของบ้านเฮาว่ากันอีกที่หนึ่งเดี๋ยวจะอธิบายในขั้นตอนต่อไปเนาะ แต่ถ้าปั่าได้ที่เลือกวิธีการให้ผู้อื่นโอนให้บอกเลยว่าอันอกระเบื้งหนสินค้าก่อนนะจะอธิบายเพิ่มเติมอันนี้ในร่มนี้เนาะราคามัน,อนลอยปลายเขาต้องเจ้าต้องเสีย40เนาะ40ค่าโอน1 2อันนี้ก็รลอยไปลายสินค้าที่มัน4,000ลงมาคือว่าเสีย40บ,บาทเนาะ1 2 3 4 4ย่าง4ย่างจาเสียอัน สี่สี่จะพกคือเสียลอยหกสิบเฉพาะขาโอนแต่ถ้าว่าจะมีสิบอย่างเจ้าก็เสียสี่ร้อยโอเคเนาะอันนี้คงจับเข้าใจเนาะแต่ถ้าว่าพิที่บวิยาคามีปัญหาในส่วนนั้นหลีกเลี่ยงของมันก็คือเจ้าต้องมาใส่แอปบีเซวันแอปบีเซวันในการซื้อเองแบบคอยเจ้าจะตัดปัญหาตรวจตัดตัดเงินที่เจ้าจะเสียในส่วนนั้นไปเนาะเอาก็กลับไปที่แอปบีเซวันของเขาที่เขาจะใส่มันในการชำระเนาะที่เข้าไป ล็อกอินเข้าสู่ระบบเนาะหลังจากเจ้าล็อกเข้าสู่ระบบมาในหน้านี้แล้วเนาะ,ะคนที่จะซื้อแอปร่วมใจชำระผ่านลาาดาผ่านอแอป s ๊อ p บี้หรือว่าอาลีบาบาได้เนาะจะต้องเลือกใส่มาต c กา d หรือว่ามาติกาวีส่วนเนาะของเจ้าเนาะอยู่ในแอปของเจ้าถาวาไพที่มีแล้วถาวาไพที่ยังบม่ทันมีใครไปสมัครเนาะ เมื่อก่อนถ้าเคยนสมัครฟรีแต่๋ยวนี้มันปิดบริการไปแล้วเนาะในส่วนของไผ่ที่ใส่อันวันแคทเนาะเจ้าเมื่อก่อนมันก็มีฟังก์ชันนี้อยู่ฉะนั้นถามว่าผู้ใดที่สมัครมาก่อนแล้วก็โอเคไปดีไปแต่ถามว่าไผ่ที่ยัง่นันในสมัครเนาะก็ไปทาธนาคารให้เขาสมัครให้อัปเดตแอปเจ้าให้เป็นบีซีวันเลเขาจะอัปการสมัครแอปมาตรการตัวนี้เพื่อเจ้าจะได้ใส่ในการสัรลาสินค้าออนไลน์ใ้ทั่วโลกเนาะหลังจากมาในนี้แล้วเบาๆเลยก็คี่กข้าไปในนี้ในแอปของเขา หากมาเลือกเติมเงินฮาบริเวเงินก่อนไว้เขามีเงินบ่อโบนี่เขามีเงินเนาะ0.17อ่ากลับมาเขาก็ลัคลิกในส่วนเติมเงินเมาเลือกจำนวนเงินที่เขาจะเติมในนี้เนาะถ้าเจ้าจะเติมไปชำระสินค้ากี่นี่เจ้าก็เติมให้มันถูกต้องตามกี่นี่ว่าจะเติมเกินก็ได้แต่อย่าอย่าให้มันรุดเนาะบ้ดนี้เจ้าต้องหูก่อนเนาะหลังจากสินค้ากี่นี่มันเป็นเงินไทยเนาะแต่เขาจะเติมนี่เขาจะเติมเป็นสกุลเงินเหรียญจากกี่ไปเป็นเหรียญ พอเขาจะจ่ายเป็นเงินสากลเนาะก็จ่ายเนาะฉะนั้นถ้าเจ้าอยากให้มันเป๊ะเลยเจ้าก็ต้องไปเบิงอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินเงินไทยกับเงินเงินดอลลาร์เขาเลขเปลี่ยนกันเท่าไรถ้าเจ้าไปคูดหาเบอร์อันนี้เขาจะบดสอนเนาะแต่เขาจะเติมเผื่อเนาะเติมเผื่อไปเลยเนาะถ้าว่าจะเติมลุดในจำนวนเงินตัวนั้นอาจจะมันบดได้ฉะนั้นจะต้องเติมเผื่อให้มันเกินันได้อย่างเช่นกินีเก้าร้อยเก้าเก้าสิบสามฉะนั้นเขาจะเติมหนึ่งพันบาทหรือว่าพันห้าพันหกหรือว่าสองพันกว่าบาทก็ไป แต่เขาก็มาเลือกเติมในนี้แต่เขาจะเลือกเติมเป็นหนึ่งหนึ่งพันบาทเนาะหนึ่งพันบาทงเงินกี่มันจะตกอ,อยู่ประมาณสามเซนสามสิบกว่าฉะนั้นถ้าว่าเป็นเงินเหรียญมันจะถูกเท่าไรหนึ่งพันบาทมันก็ตกอ,อยู่ประมาณสามสิบเหรียญเนาะหรือว่าสามสิบห้าเหรียญหรือว่าสี่สิบเหรียญก็ได้ว่ากันแต่เขาจะเติมไปเลยห้าสิบเหรียญเนาะเผื่อเขาจะใส่แนวอื่นนําเอาไปอยากไล่มันยาบมันเสียเวลาเนาะ เพราะว่าเขาเติมไปเงินของเขามันก็อยู่ในบัตรเขาเขาจ่ายโบมืดมันก็อยู่ในนั้นเขาก็ใช้ชื่ออื่นเพราะว่าแอปเขาก็ยังใช้ต่อไปโมเดลใบไม้เขาจะเติมเลยเขามันเรือแล้วเขาเอาออกก็ได้เขาทีมเลยใบได้ม้นนั่นเนาะฉะนั้นเขาเติมไปเลยกลายก็ได้โบม่มีปัญหาอย่างเพราะว่าทุกครั้งที่เจ้าเติมเจ้าจะเสียค่าเล็กค่าเติมหันสี่สี่พันกีแต่ว่าจะเติมหลายๆบัตเดียวจาะลุดการอัตราเปลี่ยนไปเนาะอาจจะเขาเติมหาสีปลาเลือกเข้าไปเลือกบัตรบัญชีแถวจะเติม ตอบคำถามควปลอดภัยเนะาะเดี๋ยวมันจะจะตอบคำถามความปลอดภัยมันจะเด้งมาในส่วนนี้เนาะอันนี้เขาเติมเผื่อเขาเติมไปหาชิปเรียนเลยไม่นจะไรเป็นเงิน,นกีบของเขาตาแหลกเปลี่ยนว่าของเขาบอกในนี้นะแต่เมื่อบวกอีกสนะี่พันเนาะหาชิบเลียนบวกสี่พันสี่พันนี่คือขารรมเนียมที่เขาแลกเปลี่ยนจากเงิน,นกีบไปเป็นเงินดอลลร์เนาะแต่เวลาจะไปซื้องนเนองินแอปหันเขาจะบริสิทธิ์ขารทำเนียมยังเลยอันนี้หาสิปเลียนบวกสี่พันกีบเป็น สี 4, 69, นะ่แสนหกสิบเก้าพันเนาะถ้าว่าเจ้าพอใจอาจะก,ก็คลิกสําระเลยนะเนาะอาจะคลิกสําระเลยดเดีเด่ยวสำเร็จหรคลิกสําเร็จเลยเนาะวันนี้มาเบิ่งในบ้านเฮาเดี๋ยวเราจะมีอยู่ห้าสิบเหรียญจุดสิบเจ็ดกี่นี่มันมีอยู่สิบเจ็ดแต่เขาอยากเตมิมอยากให้มันเป๊ะเลยเขาก็ใส่สี่สิบเก้าจุดจุดแปดสามมันก็เป้ห้าสิบเหรียญก็แล้วกันแต่เขาบอกอยากไล่มันยะอะไ่ตัวเลขเต็มเบื่อคนมันจะงงจะบอกเข้าใจเนาะ หลังจากจะมีเงินแล้วบัตรนี้วิธีการใช้งานของเจ้าก็ง,ง่ายๆกดกลับมาให้เจ้ามาเปิดในี่ก่อนเปิดออนไลน์เนาะเปิดบัตรเจ้าเป็นออนไลน์ก่อนนี่ถ้้เจ้านําธุรกิจมาททำมันปิดอยู่ไปนี้เจ้ามาเปิดเนาะสามสิบนาทีก็ได้ตัวนหนึ่งธุรกรรมก็ได้คลิกเปิดไปนี้คลิกบันทึกบันทึกแล้วเนาะพอเจ้าจะใช้เจ้าเติมกันสำเร็จแล้วเนาะเจ้ากลับไปในในแอปของเราอีกเนาะแอปราชดาของเขาคลิกเข้าไป บัดนี้การชําระของเฮาเฮาที่เฮาบอกทีนี้เจ้าจะเลือกทั้งหมดเลยเนาะเลือกทั้งหมดเลยําระบาเดียวก็ได้เนาะนี่เลือกเลือกสินค้าเจ้าเนาะําระบาเดียวก็ได้993นี่สําระบาทเดียวก็ได้อกําระเงินเดี๋ยวมันก็จะดมาในหน้านี้เนาะมจะให้เจ้าําระบาเดียวหรือว่าอยากอยากอยากบ่เข้าใจเนาะเพื่อป้องกันความผิดพลาด เจ้าก็มาเลือกเพราะว่าิอะเจ้าชำระบ,บ่เดียวเนี่ยจะผิดพลาดจะแก้บัได้เนาะเลือกที่ะอย่างก็แก้บไัได้คือกันแต่แต่ทว่าว่าเจ้าพิดมันก็ยังพิดแต่อย่างเดียวเนาะเข้าใจเนาะก็ไม่คลิกอย่างเดียวที่เจ้าต้องการชำรอะอย่างสินก็จะเอาตัวนี้เนาะทานซิมเนี่ยก็คลิกชำระ,ล,ะลอยสี่สิบเก้านี่ราคาสินค้าลอยเศร้ามาบวกขาค่าธรรมเนียมค่าจัดส่งในเศร้าเก้าพี่ลอยสี่สิบเก้าคลิกชำละ สำหรับมาในส่วนนี้เนาะอีกอย่างหนึ่งที่เาจะต้องอธิบายเนาะเพราะว่าคนลาวจะสื่อสินค้าจากต่างประเทศมันจะอยากในส่วนนี้แหละก็คือค่าจัดส่งการจัดส่งเห็่จะได้สินค้าจามะมาโฮเ้าเนะาะคอยจะมีวิธีมาแนะนําในคลิปนี้เลยง่ายๆการจัดส่งของเข้าในคนที่คนลาวที่รับสื่อสินค้าไทยมันก็มีหลายหลายบรษิษัทที่หับสื่อแต่เมื่อนี้เขาจะมาแนะนําบรษิษัทหนึ่งเนาะที่หับสื่อสินค้าจากไทยที่คอยเคยใช้บริการเนาะ ไปเบิ่งก่อนเป็นแอปนะเป็นมีไซก่อเป็นบริษัทมีไซคุณส่งนะนีนี่ถ้าว่าเจ้าจะเลือกอ่าบริษัทใดแล้วเจ้าก็ต้องหูที่อยู่ของบริษัทนั้นเนาะสำหรับในคลิปนีข้ขอที่อยู่เขาเรียบร้อยแล้วก็เคยใช้บริการเขาแล้วจะมีที่อยู่แบบนี้เนาะคอยจะคัดปีเจ้าจะคัดปีกไนะไปนะ็ได้เนาะไปวางอาจจะได้เบื้องหลายคนบอก้าใจเนาะ เราที่อยู่เนาบริษัทมีใช่คนสูงหกลอยหกศูนย์ศูนย์แล้วก็ใส่ซื่อและนามสกุลและเบอร์โทรของเขาปู่ที่เขาจะรับสินค้าแล้วก็ตัวเลขหมูลำดับในนี้เนาะตัวอย่างก็เห็นได้เบิงนี่ใช่ไหเดีแบบนี้เนาะตัวอย่างของเขาเห็นได้เบิกเนาะใส่ชื่อเนาะซื่อชื่อของเขาแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรของเฮาแล้วก็ที่อยู่นในใส่ซื่อบริษัทของมีใช่คนสงเนาะ 6002นทับนี้เนาะเลขกชุนมู่บ้านนี้จังหวัดมุกดาหารเนี่นี่เลือกเลือกเลือกตามเขานี่เนาะโอเคเนาะเข้าใจเนาะเลือกใส่ส่วนเบอร์โทรนี่เป็นเบอร์โทรของมีใส่กุโชงแล้วบริษัทของเขาเนาะส่วนเบอร์โทรของเขาให้ใส่ในเทิร์นี้เนาะใส่เื่อของเขาแล้วก็ทับโดยเบอร์โทรของเขาต่อท้ายเบอร์โทรของเขาเนาะที่เข้าใ้ได้เบิ่งอันนี้คือวิธีการใส่เนาะถ้าว่าไปบอกเข้าใจชวนได้คอมเมนต์คอมเมนต์มาถามได้หรือว่าแอดเฟซบุ๊กไปถามได้เนาะเข้าใจเนาะใส่ไปนี้ให้มันถูกต้อง ส่วนเ่งนี้ใช้ชื่อของเจ้าและเบอร์โทรของเจ้าที่สินค้าจะมาเขาจะได้โทรถามเจ้าว่าเจ้าอยู่บ้านใดเมืองใดเขาจะส่งไปบ้านเจ้าเมืองเจ้าเนาะอันลังจกเขาหูตัวนี้แล้วกลับมาได้แอปเขาอีกครั้งหนึ่งอันนี้มันอาจจะสับสนนะแต่ตัวถ้าว่าเจ้ามาได้หนีเนาะก็มาเพิ่มเนาะ่อนเจ้าจะซื้อสินค้าใดเจ้าต้องเพิ่มเพิ่มที่อยู่เนาะนี่นะเวลาเจ้าคิกมามันจะถามว่าเพิ่มที่อยู่ใหม่เนาะไปเจ้าคลิกเข้าไปในนี้เจ้าก็ใส่ได ามทีของข่อยเอามากินนี่เนาะชื่อของเจ้านี่นี่อย่างเช่นชื่อข่อยเนาะข่อยจะใส่ Facebook ของข่อยเอาเนาะเพราะว่าขก็เคยสั่งชื่อใชื่อเอาแบบนี้แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรของเฮาไปเนาะใชื่อแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรของเจ้าให้เบิ่งเบอร์โทรของเจ้ามถูกต้องแล้วบ่ถ้าว่าเจ้าใส่ผิดพลาดันเดียวจะโทรหาเจ้าบ่ได้หรือว่าความแน่ใจเจ้ามี่งเบอร์ก็ใส่เข้าไป่งเบอร์หรือว่าเบอร์งโต๊ะก็ใส่เข้าไปเนาะว่าเฮาบ่มีงโต๊ะ จะใส่ซูนทรงซูนนีน่แหละแบบนี้เนาะใส่ให้มันถึกต้องแล้วมาใส่ที่อยู่ที่อยู่นี่เป็นของมีไซเนาะเอามาเบิ่งในมีไซที่เขาบอกกีนน่นี่นี่ที่อยู่บริษัทของเขาเนาะก๊อปีเอาเลยเจ้าพี่มาก็ไดไม่มีปัญหาเนี่ยกัดเลาะนี่วางเลยใส่ให้มันเต็มเนาะในนี้เนาะหกลอยยังหกลอยทำยังกี่นี่นน สีตัวนี้นํานะมันเต็มนะแบบนี้นะจําแบบนี้นะบริษัทม่ใช้คนสูง600ทับ4สูง6แล้วก็มู3ใส่เข้าไปนะใส่ตามของเขาก็ได้นี่ องบริษัทมีไซคุณสงนะหกรอยทับสี่สองหกแล้วก็ทับหมูสิบสามหมูที่สามตำบลบางใหญ่นะเนาะอำเภอเมืองเนาะจังหวัดเนี่ยก็ต,ต้องเป็นมุกดาหารเหล่องมุกดาหารตัวนี้มุกดาหารเนาะเดี๋ยวมุกดาหารตัวนี้นะอันสีลอยเห็นบ่เนี่ยเขตอำเภอเมืองมุกดาหารเาน,นา,านะแล้วก็หม่เล็โทรศัพท์ใส่ของเขา แบบนี้เนาะโอเคเนาะแล้วก็มาคลิกบันทึกเนาะบันทึกไปเนาะบันทึกไปมันก็จะอยู่ในแพฟพร์อมของเจา้าอย่างเช่นของขอยกมีแล้วเด้ก็เคยใส่แล้วคอยบันทึกไปยามันซ้ำกันเด้จะมีในนี้หรือว่าจะแก้ไขก็ได้เด็กคอยจะมาเพิ่มเบอร์โทรใสนะ่เนาะแบบนี้เนะาะเห็น่ะคอยก็จะใส่เห็นบ่ในทึกนี้ชื่อเล้นนามสกุลนี้ใส่ชสื่อของข่อยนะัเป็นนะเฟซบุ๊กของขอยเนาะแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรของขอยเก่าหาซเปีย่ยหัเกาหก แล้วก็ใช่อีกเบอร์โทรถ้าว่าเจ้ามีลายเบอร์เนาะเอาเบอร์ที่เจ้าใช้พอเขาจะได้ติดต่อหาเจ้าได้เนาะเพื่อความแน่นอนแล้วก็ใช่ที่อยู่นี่เป็นบริษัทของเขาอา่ามีใส่คุณสมบัติหกลอยทับสี่สองหกแล้วก็หมู่สิบสามทับหมู่ที่สามเนาะตำบลบางใหญ่เนาะจังหวัดอา่ามุกดาหารเนาะแล้วก็อำเภอเมืองเนาะมุกดาหารมุกดาหารแล้วก็รหัสไปรย์นีสี่เก้าจุดสูดแล้วก็เบ,บอร์โทรของข้าเจ้าเองแล้วก็บ,บันทึกเนาะแต่ของเขาบันทึก Yeah. มันถึงมาในนี้นนเนาะสำเร็จบันนี้เขาก็มาเลือกชำระเลยสั่งซื้อเลยเนาะสั่งซื้อบบนี้บัตน,นี้หลังจากเขาคิดาำระปุ๊บมันจะเด้งมาในหน้านี้เจ้าก็มาเบิกว่าเจ้ามีบัตรยังที่เจาา้าใส่บัตรยังในการชำระเนาะที่เขาแนะนําในมือนี้ก็คือเป็นมาตรกาดเพราะว่าเขาใสาบ่บัตรบาตะกาดนําันจะอยู่ในส่วนของบัตรมาตรการนี้เนาะให้จ้าเมื่อเขาคิกับว่าเพิ่มบัตรเพิ่มใหม่เนาะ แต่ก็ค oh ่อยๆเพิ่มแล้วแต่ขอเชิญตัวตัวอย่างเบิ่งคลิกเข้าไปนี่จริงในส่วนของบัตรเราเลยมันก็จะถามหมายเลขบัตรของเจ้าอ่ามันจะอยู่นี่สามส่วนเนาะใส่หมายเลขบัตรของเจ้าบัตรอย่างจาก็ใส่ปุ๊บผู้ถือบัตรสื่อือของเจ้าในบัตรของเจ้าใส่ในนี่เนาะแล้วก็วันเดือนปีเหมือนอายุของมันเนาะใส่ในนี่แล้วก็ C V V หรือว่า C V C เล็กสามโตใส่ในนี่เนาะแต่เจ้าต้องเปิดบัตรก่อนนะจะจึงมาเพิ่มในส่วนนี้หลังจากใส่ข้อมูลครบแล้วเจ้าก็มาคลิกอัน บันทึกก่อนสําระเลยเนาะมันจะบันทึกให้เจ้าแต่ก็ค่คอยๆมีแล้วเนะาะให้เจ้าใส่เนาะเข้าใจเนาะอย่าเสียงาจะใส่เปน็นนี้ใส่มม่วให้เบิกตัวอย่างมันจะมีประมาณนี้เนาะตัวอย่างใสซื่อนานี่เราก็ใส่สื้อใส่นี่นั่นใส่เข้าไปซื้อของเขานามสกุลของเหาเนาะมีอยู่ในบัตรของเหาแล้วก็ตัวเลขมันเดี๋ยวก็มีวันที่แล้วก็ทับปีเนาะแล้วก็ตัวนี้เลขสามตัวกว็ นี่แบบนี้เนาะมาอยู então, ar, right ่ในบัตรของเก่าให้ม um, ันถูกต้องแต่ว่ามันถูกต้องมันจะมันจะบ่มีข้อความสีแดงเนาะระบุให้ถูกต้องแต่อันนี้เฮายกตัวอย่างเฉยๆเนาะเพราะว่าบัตรนี่มันเป็นความปลอดภัยฉะนั้นเฮาจะบ่ใส่บัตรแท้ของเฮาเฮาจะใส่ตัวอย่างให้พวกเจ้าเบิ่อตัวอย่างมาใส่ในนี้ให้มันถูกต้องเนาะเลขบัตรเจ้าเลขยังแล้วก็ชื่อผู้ถือบัตรของเจ้านี่ชื่อยังแล้วก็วันเดือนปีียังแล้วก็เลข CVV ตัวยังแล้วก็เปิดบัตรเรียบร้อยแล้วก็มาคิดชําระเนาะอ่าหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนาะ แต่กว่าจะชำระบ,บาทเดียวเลยมันครบเลยท,ทุกอย่างเลยกว่าจะบนั่ชำระเท่า,านเนาะอ่ะนะานออกบรรเทาการมาในหน้านี้แลวเ่าจะมาเลือกซื้อทั้งหมดเลยให้มาที่ลดคสเท่าอีกข้างหนึ่งเพราะว่าชินขา่าเขามีการเปลี่ยนแปลงเนานะเขาจะมีการเพิ่มคันลดลงมาเขาเลือกสิ้นขา่าวแล,แล้วเนาะก็มาเลือกทั้งหมดเลยเนาะเลือกเบิ้งสินค้าที่่จะจะซื้อเบิงเ้งรายละเอียดอีกข้างหนึ่งว่าจำนวนสินขา่าของเจ้ามันถึกตรงแล้อบ่ยังสินตัวนี้เนะ Nh าะยาเทียมนี่ก็เลือกสองหรบ่ สองนี่ขอ้ขอคอยเบิ่งขนาดของแม่เลขคอยจะเลือกสองถ้าเจ้าบ่มักเจ้าก็คลิกลบลงมาเนาะลบหนึ่งแต่คอยจะเลือกสองเพราะว่าสองคูณสามเนาะสองคูณสามแล้วกันในส่วนของอันตัวนี้ก็จะมีสองสีไม่จะมีสองอันเห็นบ่อันเดียวกันเนาะสินคา้าเดียวแต่มัีสองอันเป็นอยังเคยอสองอันก็คือสองสีเนาะอาจารย์สังเกตในนี่มันจะมีคำว่าตระกูลสีดำนาะอันนี้เป็นผ่านกรีนเช็กกรีนเนาะตระกูลสีดำ ขนาดช่องคูณสามเมตรนะแล้วก็ตระกูลสีดำนะนี่เป็นสีเทาคอยจะเลือกมาเป็นนี้เพราะว่าชองสนะีเนาะมันเลยก็เลือกสินค้าอื่นมันถึกตองแล้วก็มาคลิกชำระเลยเนะาะมันเลยเงินมันจะเพิ่มขึ้นมาจากกี่นี่สามร้อยเก้าร้อยบ่เดี๋ยวนี้เป็นพันสามพันสามร้อยไปเนาะก็เพราะว่าเขาเพิ่มสินค้ามีการนั้นเขาก็คลิกชำระเลยมนันเลยมาเบิ่งที่อยู่เข้าอีกครั้งหนึ่งมันถึกตองแล้วบนะ่เนาะ ที่เขาบอกไปกินนี่เนาะที่จะเพิ่มที่อยู่ของเราเราเลือกถูกต้องแล้วเนาะมันก็จะเด้งกันมาคลิกสั่งซื้อดีเมลของเขาก็จะรับรอยแล้วเนี่ยมันจะเด้งมาในบัตรนี้อีกเนาะที่เขาบอกกินนี่แต่ว่าจะยังบ่ทันด้เพิ่มบัตรจากมาคลิกเพิ่มตามที่เคยบอกแต่เขาเพิ่มแล้วเขาก็แตะตัวถุงนี้เนะาะบัตรของเขาในทุงนี้มันมีแล้วแต่เขาจะใบเบิเงเนาะคลิกสั่งชำระกันเลย อันสามนี่มันหาจิตเลียญถึบกบ่นี่ยเราถามมันสำหระยืนยันการสำหระบเงินลม,มนี่น,นะเอ่เงินสำหระบ่ถึกเใายังี้ยปิดเปิดบัตรบ่ไปเบิ่งบัตรก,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 ก่อนเออบัตรเฮามันปิดอยู่นะมันก็สำหระบ่ได้เพราะว่า เขาต้องเปิดเนาะหนึ่งธุรกรรมสินสุดว่าสามชิวนาทีกินี่เขาตัาง้งสามิวนาทีแต่เขาใช้เขาเกินเวลามันนะเนาะเขามัวแต่เลือกสินค้ามันเลยเกินเวลามันเ,เลยชำร,ระก็ได้มากใหม่แลาวชำระอีกครั้งเนาะเบื้องรายการของเขาอีกครั้งนะเนี่ยรวมมพันสามชองลอยเลือกบัตรอีกครั้งหนึ่งเนาะถ้าว่าจะเลือกแล้วก็โอเคเลือกชำระเลยเบื้องสินค้าพั 1, นสามเนาะ เรอเติมไปหาสิบเหรียญมันชำระแค่สี่สนะิบไปสี่สิบสี่กัวนะเราเบิ่มชำร็จนะเดี๋ยวหบอกจะเด้งตัวเลขขึ้นมาในนี้ชำระาำร็จละใหวบอกเดี๋ยืนยันในน,นี้นะชำระของเรายืนย,ยันยืนยันมันเพื่อความในใจว่เาเ้าซื่อเนาะ เอาบริเวก้นพิษเนาะถ้าบัไเที่กดนพิษเอ้ยเด้งขึ้นมาเบิ้งมันพิพาทก็ขึินยกเลิกบ่ต้องยืนยันแต่นี่เฮายืนยนนะันเฮาซื้อเนาะเด่วมันก็จะบอกว่าการนำใส่บัตรลบ44.27ดอลลาร์เนาะสหรัฐบริษัทก็สำเร็จพิธีการสั่งซื้อของเขาก็มีแต่รอเนาะไปเจ้าก็มนันติดต่อหาบรษาิษัทมีใส่คุนโศบริษัทที่เจ้าให้กับเจ้าอันหับหับซื้อสินค้าใหานะ้เนาะอย่างเซน็น ถ้าไปทีจะซื้อของไปจะไปค้นหาในเฟซบุ๊กเนาะของบริษัทของเขาน่ะขอใอยใช่ะนี่คอยก็จะมาบอกพวกนี้เนาะว่าชิ้นคอยสั่งซื้อชิ้น้าเด้ออเดี๋ยวมืออื่นจะบอกเนาะเขาก็จะมาโขดมาบวกเขาในนี้เนาะเขาใส่เบอร์ของเขาเพื่อเขาจะได้หัว,วเขาคือเจ้าของ ให้มันตรงกับในเบอร์ในในเบอร์ที่เขาใส่ไปในชิ้นขาดเนะาะแต่จริงเข้าหูแล้วดอกแต่เขาอยากใส่ซื้อเนาะเพื่อควมสัวอือแบนี้แล้วก็รอเนาะการส่งชิ้นขาดเนะี่ยมันอาจจะใช้เวลาประมาณอยู่สามสีวันอิงตามบางบางอย่างเนาะเพราะว่าเขาต้องใส่บริษัทอยู่ในไทยเป็นเคอรี่เ่าเป็นอันพวกอันแก็บพองอยังส่งมาที่บริษัทอยู่ที่อันมุกดาหารเนาะหลังจาก อยู่ในของบคนล่าเขาไปตัางหลังจากคนเลาว่าได้รับชิ้นข่าวแล้วเขาก็ส่งต่อมาที่ประเทศลาาเขาแล้วเขาก็เบิรววาเขาก็โทรมาถามในชิ้นข่าวที่เขาใส่เบอร์ของเขาที่เขาบอกอยู่ในเขาสั่งซื้อว่เจ้าใส่เบอร์อยังเขาก็โทรถามเจ้าว่าเจ้าเป็นคนเขียนได้แข็งใดเขาก็จะส่งส่งไปตามสาขาของเขาเนาะเดี๋ยวชิ้นข่าวเขามาเนาะเขาจะมาอัปเดตให้เบิร์วาเขาซื้อแล้วมันได้จริงเนาะมันตรงกับที่เขาสั่งซื้อบรน่ะอ่หวังว่าคิดนี้จะเป็นประโยชน์กับาผู้ชมสําหรับคนที่ มักสื่อสินข้าออนไลน์สื่อแบบใดให้มันคุมสื่อแบบใดให้มันปลอดภัยให้มันมาถึงเจ้าแน่นอนเนาะอ่ะคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ขอขอบใจ